วันนี้วันที่ 23 กันยายน 64 นะครับอำเภอโนนสูงก็มืดครึ้มกับมรสุม ก็มา2-3 วันแล้วครับก็ให้ตก กลางคืนครับค่อนข้างจะกลางคืนก็ดีนะครับ กลางวันประชาชนชาวบ้านจะได้ไปทำงานครับ อันนี้ก็ตกอยู่ ซุ้มแถวไหน <laughs> โคหงไหมหรือซุ้มคำเถา ลงพองมั้งครับน่าจะใช่ อันนี้ก็ครึ้มครับเมฆฝนย่อยลงมาครับ ตอนนี้ก็ เมืองปราสาทก็ยังสว่างอยู่ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 3:30ครับประมาณได้ใช่ ครับ ฝนเริ่มตกแล้วครับ ครับก็ชุ่มฉ่ำครับ ตอนนี้ตกท่วมก็ไหลไปทั้งที่ต่ำๆเลยที่ไม่ท่วมเลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับเมฆฝน สวัสดีครับ